สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆยอดโดเนทอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเปิดกั้นการมองเห็น ขอแค่ ยี่สิบ คอมเมนต์ต่อคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่เทียนตงนะครับเราก็ได้รู้จักกับบรรพบุรุษของตระกูลลู่ลู่เทียนตงปรมาจารย์เทาลู่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนะครับนี่คือเรื่องเล่าในตำนานที่ว่ากันว่าชายคนนี้นั้นสามารถสถานนะครับ สามารถ จัดการสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบนะครับสามารถสั่นคลอนโลกทั้งใบได้เราก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าลู่โจเนี่ยดันบังเอิญจริงๆเหรอมันจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือมีอะไรนะครับในกอไผ่ก็ต้องรอดูกันในอนาคตและในที่สุดนะครับสืบเนื่องจากพูดคุยกันแล้วก็โอเคนะครับตกลงกันได้ลู่โจก็ได้ถามหาเกี่ยวกับเรื่องคริสตัล ครั้งนี้นะครับลู่เฉียนซานไม่ได้ขอให้พ่อบ้านอ่าไม่ได้ขอให้พ่อบ้านเจียงเอาคริสตัลออกมานะครับ เขาบอกให้ลู่โจรอหลังจากที่ให้รอเขาไปหลังหุบเขานะครับลู่เฉียนซานดำดิ่งไปยังก้นบึ้งของทะเลสาบก่อนที่จะหยิบเอากล่องผ้าที่ถูกมาที่ถูกทำมาอย่างพิเศษนะครับมันกันน้ำและเป็นวัสดุอย่างดีเมื่อกลับมาถึงห้องโถงนะครับตัวของลู่เฉียนซานยังคงเปียกโชกไปด้วยน้ำในทะเลสาบใช่แล้วเขาไม่ได้ใช้พลังลมปราณในการดำลงไปนะครับเขาไม่ได้ทำใช้ลมปราณให้ตัวเองแห้งด้วยนี่มันเหมือนกับการแสดงความจริงใจ ลู่โจที่เห็นกองผ้าพยักหน้าเล็กน้อยดูเหมือนว่าเจ้าจะมัดระวังระมัดระวังตัวเป็นพิเศษแล้วเจ้าไปพบคริสตัลนั่นได้ที่ไหนกันล่ะลู่เฉียนซานตอบกลับเมื่อสามร้อยปีก่อนข้าเดินทางไปยังตอนเหนือโชคดีที่ได้พบมันเข้าหืม เจ้าหนึ่งเจ้าเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยสำรวจหน่วยสำรวจดินแดนแห่งความว่างเปล่างั้นเหรอ ลู่เฉียนซานตอบกลับไม่ข้าไม่ได้ไปยังดินแดนที่ไม่รู้จักข้ารอทุกคนอยู่ที่ด้านนอกในตอนนั้นผู้ฝึกยุทธและเหล่าสัตว์ร้ายต่างสู้ห้ามมันด้วยชีวิต การสำรวจครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากข้าไม่ได้มีความทะเยอทะยานอะไรขนาดนั้นข้าแค่ต้องการหัวใจแห่งชีวิตเท่านั้นใครจะรู้กันละว่าข้าต้องเจออะไรแบบนั้นข้าที่จัดการสัตว์ร้ายไปได้ได้รับคริสตัลสีน้ำเงินด้วยความบังเอิญต่อมาข้าก็พบว่าคริสตัลนี่ครั้งหนึ่งแล้วเคยเป็น ดินที่มาจากเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าเป็นดินที่เป็นดินในเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าที่เติบโตมันคือผืนดินนะครับที่ใช้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าเพราะฉะนั้นนี่แค่ผืนดินนะครับ ที่มีเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าปลูกอยู่มันยังศักดิ์สิทธิ์ได้ขนาดนี้แล้วเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าจริงๆแบบ จัดเต็มเนี่ยมันจะทรงพลังและแข็งแกร่งมีพลานุภาพมากขนาดไหนก็ลองจินตนาการเอาดูนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไป หลังจากดินที่เมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าเติบโตนั้นเมื่อผ่านไปนานวันเข้านานวันเข้าพลังแห่งความว่างเปล่าภายในก็เริ่มหมดหายจนถึงตอนนี้คริสตัลคงมีพลังเหลือไม่มากแล้วลู่เฉียนซานอธิบายหืมแล้วทำไมเจ้าถึงไม่ดูดซับพลังแห่งความว่างเปล่าจากมันเสียล่ะลู่โจถามต่อลู่เฉียนซานได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> ฮ่าฮ่าอันที่จริงข้าก็เคยคิดที่จะเสนอคริสตัลนี้ให้กับจักรพรรดิทมิฬ แต่ลู่เฉียนซานส่ายหัวก่อนจะพูดต่อแต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายได้แบบนั้นการดูดซับพลังจากคริสตัลสีน้ำเงินไม่ใช่เรื่องง่ายคงจะเป็นการดีกว่าถ้าหากข้าปิดผนึกมันไว้ที่นี่ลู่โจได้ฟังพยักหน้าด้วยความพอใจก่อนจะเปิดกล่องออกแคลก ภายในกล่องนะครับมัน ภายในกล่องนะครับมันมีคริสตัลสีน้ำเงินวางอยู่ มันดูสดใสราวกับท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งหลังจากหยิบคริสตัลขึ้นมาได้ระบบก็แจ้งเตือนลู่โจในทันที อวตารที่สอง ติงรวบรวมคริสตัลสีน้ำเงินทั้งหมดได้สองจากเก้าอือหือ ไอภารกิจอวตารที่สองนะครับร่างอวตารที่สองมันจะเป็นแบบไหนกันแน่ อยากรู้เหลือเกินครั้งนี้ทุกอย่างราบรื่นลู่โจคิดมาโดยตลอดนะครับว่าเขาต้องใช้กำลังเพื่อให้ได้คริสตัลมา ลู่โจได้รับนะครับเขาได้เตรียมการ์ด ถดถอยแบบปรับปรุงขึ้นไว้ก็เพื่อการนี้นะครับไว้เล่นงานคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้นั้น <coughs> ถูกทำลายผังก่อเกิดนะครับมันเป็นการลดทอนผังก่อเกิดของศัตรูแบบพวบพวบ ท้ายสุดแล้วนะครับลู่โจไม่คาดคิดเลยว่าลู่เฉียนซานและลู่หลีจะมีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกันหลังจากรับคริสตัลสีน้ำเงินนะครับลู่โจก็ถามต่อเจ้ายินดีที่จะมอบคริสตัลนี่ให้กับข้าจริงๆอย่างนั้นสินะ เฮ้อคริสตัลน่ะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับข้าอีกตอนนี้ตระกูลลู่สูญเสียอำนาจที่มีข้าจะไปแปลกใจอะไรข้าจะไม่แปลกใจอะไรเลยที่ตระกูลลู่จะยุ่มล่มสลายในยุคนี้ข้าจะขอมอบสิ่งนี้ให้กับปรมาจารย์ลู่เพื่อเป็นการตอบแทนที่ท่านช่วยชีวิตลู่หลี ข้าน่ะชอบคนที่รู้จักอ่านสถานการณ์ลู่โจพูดต่อแต่ยังไงซะข้าก็ไม่มีทางรับของจากใครโดยไม่ตอบแทนนี่คือหลักการที่ข้ายึดฝากเรื่องจักรพรรดิทมิฬไว้กับข้าเดี๋ยวข้าจะจัดการเองลู่เฉียนซานที่ได้ฟังก็โค้งคำนับนะครับอย่างมีความสุขขอขอบคุณมากปรมาจารย์ลู่ขอบคุณปรมาจารย์ลู่ขอบคุณจริงๆลู่โจพูดเสริมแล้วเจ้ารู้ที่อยู่ของคริสตัลสีน้ำเงินที่เหลือหรือเปล่าลู่เฉียนซานตอบกลับ อืม จากเท่าที่ข้ารู้มีคริสตัลสีน้ำเงินทั้งหมดด้วยกันหกชิ้นที่มายังโลกใบนี้คริสตัลชิ้นแรกอยู่ที่หลานซีเหอชิ้นที่สองอยู่ในราชสำนักของดินแดนหมิงส่วนคริสตัลอีกสามชิ้นที่เหลืออยู่กับอดีตเจ้าหอคอยแห่งสภาหอคอยทมิฬใช่เขาคือเซียวยุนเหอเอาละสิครับพีคในพีคนะครับใครจะไปรู้กันเล่าว่าเซียวยุนเหอจะมีคริสตัลอยู่มากถึงสามชิ้นนะครับ โอ้โหครอบครองมากที่สุดเลยลู่โจได้ฟังคำตอบถึงกับขมวดคิ้วเฉกเช่นพวกเรานะครับเขาประหลาดใจเล็กน้อยคริสตัลสามชิ้นอยู่กับเซียวยุนเหองั้นเหรอ ลู่โจนะครับรู้สึกว่าตัวเองประเมินเซียวยุนเหอคนนั้นต่ำไปแม้ว่าเขาจะสูญเสียพลังนะครับผังก่อเกิดไปถึงห้าผังเขาไม่ใช่ชายที่สามารถพลิกโลกทั้งใบด้วย มือข้างเดียวอีกต่อไปแต่เซียวยุนเหอกลับยังสามารถรักษาคริสตัลสีน้ำเงินที่มีไว้ได้มากถึงสามชิ้น กล่าวเป็นในก็คือลูกล่าวเป็นในก็คือเซียวยุนเหอเนี่ยมันสามารถรักษาของมีค่าแบบนั้นนะครับไว้ได้นานแถมยังมีจำนวนมากที่สุด เขาเป็นคนเดียวที่ข้าพอจะนึกออกยังไงซะเขาเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเพียงแค่ไม่กี่คนจากการสำรวจดินแดนแห่งความว่างเปล่าลู่เฉียนซานตอบกลับก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ อี พี นะอ่า อี พี นี้นะครับเดี๋ยวตอนหน้าเราก็มาดูกันนะครับเดือดแน่นอนกับชื่อตอน ฝ่าฝืนราชองค์การเอาละครับบอกเลยว่ามีการก่อกบฏหรือมีสงครามเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแค่ดูจากชื่อตอนก็อ่าน่าลุ้นนะครับว่าจะโคตรมันอย่างแน่นอนโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ